อนบนที่จังหวัดลำพูนนะครับได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมความสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจรากฐานมั่นคงครับ นายชาตรีทินนท์ผู้ว่าขออภัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดลำพูนเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงตลอดจนกระตุ้นความสนใจและเสริมสร้างแรงบันดาลใจในการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนและเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงในระดับพื้นที่ด้วยครับ
กิจกรรมค่ะประกอบด้วยการจัดนิทรรศการความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนระดับอำเภอจำนวน แปด อำเภอ และนิทรรศการ Rebrand ไอ พี เอ ศุกร์นี้ที่ลำพูน เวทีเสวนาผลสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ ในหัวข้อลำพูนไม่ลำพัง รวมพลังเพื่อลำพูน แก้จน สร้างคน สร้างสุข มิติด้านความเป็นอยู่ในโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ขออภัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้มอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัว เพื่อสนับสนุนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กับพัฒนาการอำเภอ เพื่อขยายผลต่อให้ครัวเรือนเป้าหมายทั้ง แปด อำเภอ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการที่จัดขึ้นภายในงานค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่จะช่วยยกระดับเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนด้วยรวมไปถึง
อืม ใช่ค่ะ
การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้
อืม ใช่ค่ะ
สร้างความเข้มแข็งในชุมชนได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นโครงการที่ดีเลย
อืม
แล้วก็มีการเวทีเสวนาด้วยก็ทำให้สร้างแรงบันดาลใจให้ประชาชนคนที่เข้ามารับฟังได้อีกด้วย
ครับ อืม ใช่ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ใครสามารถนำไปต่อยอดในพื้นที่ได้เนี่ยโดยเฉพาะทั้งแปดอำเภอของจังหวัดลำพูนที่เขาบอกว่าได้มีการมอบเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวด้วยในการสร้างความมั่นคงทางอาหารแบบนี้
ค่ะ อืม รีแบรนด์อืม ค่ะ อืม
นำไปเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องประชาชนอืม
ใช่ค่ะ พอเราได้ฟังอย่างนี้เนี่ยทางหลาย ๆ จังหวัดก็อาจจะมีแรงบันดาลใจแล้วก็อยากทำตาม
อืม ใช่
นะในเรื่องของการ อะไรนะมอบเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวใช่อืม
ใช่อ่าสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่งใครใครที่รับชมอยู่แล้วก็มีโครงการอะไรดีๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ส่งมาบอกเราก็ได้นะครับเพราะว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งทางในช่วงในช่วงที่หลายๆคนบอกว่าเป็นยุคเศรษฐกิจที่
ใช่ค่ะ อืม เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้อืม
อืมหรือว่าหลายๆคนที่อยากจะหาแนวทางในการสร้างอาชีพให้กับตัวเองใหม่ๆอืม
ค่ะ อืมก็
สามารถแนะแนะนำกันเข้ามาได้นะครับนอกจาก
ใช่ค่ะ
นอกจากเรื่องของการเกษตรแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆในชุมชนเยอะเลยในภาคเหนือของเรา
อืม ใช่ค่ะ อืม
อ่ะ
ค่ะ
และนี่ก็เป็นข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนกับข่าวภาคเหนือนะครับไปติดตามกันต่อข่าวสารในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกันบ้าง NBT พิษณุโลกวันนี้พบกับคุณลลิตและคุณภาสวีนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ